นี่นะครับ ในช่วงที่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็หน้างานเข้าไม่ได้ แล้วก็เตรียมประกอบนะครับ ของประตูโกนะครับ เดี๋ยวก็ ขนนะครับ แล้วก็ไปประกอบหน้างานนะครับ อันนี้ก็ ต่อ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราจะมี งานประกอบประตูโกทำ คือลูกค้านะครับ ส่ง จ่ายเงินเรามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ดำเนินการนะครับ แล้วก็ เราก็ทำท่อนีโอเดนพันท่อสั่งอะไรมาเตรียมที่จะ ขนไปนะครับ ถ้าหน้างานเปิดได้ก็ลุยกันไม่นานครับ ก็จะจบนะครับ คือ ไม่ใช่ว่าหน้างานเข้าไม่ได้แล้วเราจะไม่ดำเนินการนะครับ เราก็จะดำเนินการ ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะขนไปทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ทีมงานก็ไล่เก็บงานนะครับ ทั้งประตูโกประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าอยู่ด้านด้านขวามือนะครับ อันนี้กำลัง เชื่อมโกกันอยู่นะครับ แล้วก็ท่อนีโอเดนก็เสร็จแล้วนะครับ คือนั่นได้เลยครับ ตอนนี้หญ้าจะเข้าแล้วด้วยนะครับ อีกบางบางบางไซต์นี่หญ้าจะเข้าแล้ว เพราะว่า เอ่อพอเซ็นสัญญาเสร็จเราก็สั่งหญ้ากันเลยนะครับ เรา ไม่ได้ แบบเหมือนปล่อยวางว่างแล้วถึงเข้างานได้ถึงเตรียมนะครับ อันนี้เราเตรียมกันตั้งแต่ ที่เราเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเตรียมกันแบบนี้เลยนะครับ เตรียมกันที่ออฟฟิศนะครับ นี่นะครับไล่เก็บไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ